ควบคุมการผลิตเหรอคะลูก ควบคุมการผลิตเหรอคะ <laughs> นี่ คุณพ่อสุดน่ารักนะคะ ต่อให้คุณลูก คุณลูกควบคุมการผลิตเหรอคะ
ลุงไม่ต้องอันนี้ก็ได้อยู่อันนี้เขาทำอะไรอยู่
ไม่เหมือนคะพี่โนล่า
อันนี้ได้อยู่นี้ได้
ไหนคุณพ่อต่อไงคะไหนชี้ให้คุณพ่อดูหน่อยลูก
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ จะนั่งยังไง จะนั่งไม่ถึงไม่ถึง
จิตรกรน้อย
เอาโซฟาเข้ามาดิ มาแล้วครับเข้าไป
ไหนเชฟทำอาหารอะไรคุณแม่ทานคะ อันนี้เป็นอะไรคะ ไหนผัดให้คุณแม่ได้ไหมผัดฟูฟูโอ้ขอบคุณค่ะอันนี้เหรอคะเอาผัดหน่อยฟูฟู ฟู <laughs> เอ๊ะฮัลโหล ฮัลโหลโนล่า ฮัลโหลกุ๊กกุ๊ก อันนี้เหรอคะอะไรคะ ขายอะไรคะ ไหนคุณแม่ขอกินหน่อยตักให้คุณแม่กินหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ ว้าวอร่อยจังเลยคุณแม่ขออีกได้ไหมคะ
ให้ทั้งหมด
นี่2 ชั่วโมงแล้วนะคะ โอ้โห
อยากให้กิน
มีคนให้กำลังใจ มีคนให้กำลังใจค่ะ คุณพ่อทำอะไรอยู่คะ ต่อให้พี่โนล่าใช่ไหม อะไรคะลูก อะไรคะ หนูจะอะไร นี่คุณพ่อทำสำเร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงคะคุณพ่อ <laughs> สวยไหมคะ
ติดแก๊สกันเหรอ
โอเค ตบมือให้คุณพ่อหน่อยค่ะคุณพ่อเก่งไหมเก่ง โอเค เป็นไงคะพี่โนล่า ไหนมีอะไรบ้าง
นี่
ครัวหนูมีอะไรบ้างคะอ๋อมีตู้ใช่ไหม มีตู้ใช่ไหมคะ อันนี้ตู้อีกฝั่ง
ถูกไหมถูกไหม ระวังน็อตหลุดนะลูก
ทำอาหารให้คุณแม่ทานได้ไหมคะ ได้ไหม ได้ไหมคะ <laughs>